คลิปนี้นะคะนุ่นจะมารีวิวรองเท้าแบรนด์ Ajumoni ค่ะทุกคนชื่อน่ารักมากๆเลยนะคะเราเห็นสินค้าตัวเนี้ยผ่านการแบบยิงโฆษณามาหาเราเนอะเราก็เลยแบบคลิกเข้าไปดูค่ะทุกคนแล้วก็ไปดูแบบเลื่อนดูรีวิวนะคะต่างๆก็คือเห็นว่าเฮ้ยทุกคนก็รีวิวว่ารองเท้านิ่มนุ่มใส่สบายแล้วก็สีสันเนี่ยมีแบบให้เลือกหลายสีมากๆเลยนะคะนุ่นน่ะเป็นคนชอบรองเท้าสีขาวเนอะทุกคนรองเท้าแตะปกติก็จะซื้อในห้างนะคู่ประมาณแบบ1,000ถึง2,000นะคะแล้วก็มาเจอยี่ห้อเนี้ยทุกคนราคาเต็มนะคะ270 บาทนะแล้วนุ่นก็แบบกดโค้ดส่วนลดไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหลือ200นิดๆเองค่ะทุกคนราคาถูกมากแล้วคือเวลาได้ของมานะคะทุกคนแกะดูคือแบบว่าเฮ้ยมันแบบคุณภาพดีนะคะทุกคนตัดเย็บดีนะคะหนังดีอ่ะก็คือรองเท้าแบบรองเท้าเก็บทรงหนังนุ่มใส่สบายเพื่อสุขภาพเลยทุกคนรุ่นที่นุ่นซื้อนะคะชื่อว่ารุ่นเฟอร์บี้ค่ะทุกคนรุ่นนี้เลยนะคะทุกคนการตัดเย็บดีโอเคเลยแล้วคือการใส่เนี่ยคือสบายเท้ามากๆคือชอบมากๆเพราะว่าเวลาที่เราใส่รองเท้าแตะบางยี่ห้อมันก็จะเจ็บเท้านะทุกคนแต่ว่ายี่ห้อเนี้ยคือใส่ดีมากนุ่มมากใส่สบายมากคือต้องมารีวิวอ่ะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าเพิ่งเคยลองครั้งแรกนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้ราคาแพงเลยราคาถูกมากคุ้มมากๆถ้าเทียบกับแบรนด์ในห้างนะทุกคนเราว่าแบบสู้ได้เลยอะค่ะพิกัดนะคะก็คือในแอปส้มค่ะร้านนี้เลยไปตำเลยนะคะนุ่นไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะรีวิวให้เขาฟรีเลยเพราะว่ามันนุ่มใส่สบายมากๆ